มาครับทุกท่านมาไต่แรงกันใน EP ที่ 10 ครับในเดือนพฤษภาคมพุทธศักราช 2567 ครับ ฝั่งนั้นขึ้นมาตรฐานมาครับนะสีธงชาติบราซิล ไอเราก็ขึ้นไปเลยครับเสียบขึ้นไป ลักษณะนี้จะต่อแน่นอนครับเราจะยก3ไป7หรือ2ไป6ดีครับเพื่อนๆคิดอยู่พักก่อนจะยก2มา6นะครับรองรับการต่อขึ้นมาจังหวะนี้เราก็ ต่อขึ้นไปเลยครับนี่ เราเดินหลังเอาเสมอไปก่อนก็ได้นะครับในกระดานนี้ มาดูครับว่าเขาจะขยับตัวไหน ถ้าขยับ27 24หรือ29 25ก็จะทิ้งล่มนะครับ ถ้าเดินตัวอื่นก็ค่อยว่ากันใหม่ครับเขาขยับ27 24ก็ทิ้งล่มไปเลยครับ ไปดูกันที่ปลายกระดานครับว่าจะเสมอหรือจะแพ้อะไรกันยังไงนะครับจังหวะต่อไปเป็นจังหวะสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆ เขาขยับมาอย่างนี้เปอร์เซ็นต์ที่จะแพ้ก็สูงนะครับ อย่างนี้มาดูกันครับจะจริงหรือเปล่านะครับดูเหมือนเขาจะช้ากว่าเรา1ก้าวนะครับ นี่ครับ ขยับอย่างนี้เราเข้ากินก่อนครับถ้าขยับหลบ ฮอตก็ลำบากนะครับเข้าฮอตไม่ได้นะครับต้องมีเสียให้เรา1ตัวนะครับ ไล่ซะก่อนครับ เข้ามุมปั๊บเราก็จะปิดตา1ครับเรียบร้อยไปครับในกระดานนี้เขาเดินพลาดนะครับที่จริงก็น่าจะเสมอกัน มาต่อกันในกระดานที่2เลยครับมาดูกันนะครับ เราขึ้นมาตรฐานบ้างอ้าว โดนตัดข้างออกไปครับทีนี้ ตั้งขึ้นใหม่ครับผม เสียกินซะเลยนะครับ <laughs> แล้วก็ขยับขึ้นไปครับต้องต่อนะครับไม่ต่อเราจะทะลุฮอตนะครับ เขาต่อขึ้นมาแล้วก็ขยับขึ้นครับ26 23นะครับเพื่อนๆขยับขึ้นไป มาดูครับว่าเขาจะเดินตัวไหน ในจังหวะนี้เขาขยับลงมาครับเราก็ตั้งลำจะต่อ2นะครับแต่เขาล็อกคล้ายๆอีปุ้มเข้ามุมครับลักษณะนี้เขาเดินอยู่เขาไม่รู้หรอกนะครับว่าเขาน่ะแพ้แล้ว <laughs> ไอ้หนูเองไม่รู้หรอกบอกเองนะมองเท่งไปนานแล้วนะฮะ <laughs> มาครับเราก็ขยับขึ้นนะครับ จะเดินตัวไหนก็ลำบากหมดครับแทรกกินซะเลยนะครับนี่ มีฟรีแน่นอนครับ1ตัวนะครับ มาดูกันว่าจะจริงหรือเปล่านี่ครับเข้ากินไปเลยมันจะเข้าลักษณะคล้ายๆของอีปุ่มเข้ามุมนะครับแต้มนี้นะ แทรกกินจังหวะนี้เราก็คนละตัวครับแบ่งกันไปคนละคำสองคำนะครับ <laughs> เองกินของข้าข้าก็กินของเองนะครับยุติธรรมดีจังหวะนี้เราก็ขยับฮอตมาตา23ครับ ปิดทางฮอตเขาให้เดินได้ตาเดียวครับ ขยับมาได้ตา25ตาเดียวครับเบี้ยก็ขยับได้1ตัวนะครับ บีบสุดๆเลยครับในจังหวะนี้นะครับเขาขยับฮอตมาตา25นะครับ เราก็ แทรกกินนะครับให้เขาขยับลง แล้วก็ขยับฮอตไปครับดูเชิงซะก่อนว่าเขาก็จะขยับตัวไหนอีกครับ ใน3ตัวเนี่ยถ้าจะเส้นเพื่อเปิดทางเขาจะเหลือ3ต่อ5ซึ่งจะกลับมายากนะครับถ้าขยับ13 17ผมก็จะจับตากลางเลยนะครับเขาขยับฮอตไปแล้วก็จัดการปิดประตูลงก่อนนะครับไม่ให้ออกนะครับฮอต <laughs> เกมจบตรงนี้เลยนะครับเจอกัน EP หน้าครับผมสวัสดีครับ